ไหนเป็นคนที่ไหนครับ
เป็น คนกัมพูชาครับบอส
แล้วทำไมมาอยู่ที่นี่อ่ะ
อ๋อผมมาทำงานที่ไทยครับบอสมาทำงานที่เมืองไทยครับ
อ๋
เลยมาครับผม
อ ทำ ชื่ออะไรเราชื่ออะไร
ชื่อตะครับบอสชื่อจริงชื่อเซลาครับชื่อตะครับ
อะ มาทำอะไรมาทำอะไรที่ไอ้ฉะเชิงเทราอ่ะมาทำงานอะไรครับ
อ๋อทำงานก่อสร้างครับบอส
อ๋อ
ทำงานก่อ ครับผม
ทำงานก่อสร้างได้วันเท่าไหร่เนี่ย
มี ได้วันละ450ครับบอส
อืม
450
มาทำย่างมาทำนานย่าง
ประมาณ2 ปีได้แล้วครับอยู่
แล้วไอ
วันนี้ได้ ครับ
แล้วทำไมถึงตัดสินใจทำDropRich
ครับบอส
ล่ะเห็นอะไรในเห็นโอกาสอะไรจากที่นี่
เชื่อกับระบบครับเชื่อกับระบบที่บอสสร้างขึ้นมาครับ
อืม
เพราะว่า ผมไม่เคยทำงานที่ไหนที่ได้เงินเยอะเหมือนตรงนี้มาก่อนเลยครับบอส
อืมได้เยอะเหรอ
ได้เยอะครับบอส
อืม
วันนี้ก็ได้3,200ครับบอสได้3,200
สัก
สอง
แล้วความรู้สึกที่เราได้วันละ3,000นี้มันเป็นยังไงบ้าง
ตื่นเต้นมากๆครับบอสตื่นเต้นมาก
เหรอ
เพราะว่าเคยทำตอนเหนื่อยมากๆครับได้วันละ450ออกตั้งแต่เช้า7:30ก็ต้องออกแล้ว
อืม
แล้วก็กลับมาก็
อืม